ผู้ต้องหามาสองคน
ขยายผลจะอะไรก็ต่อไปว่างั้นนะ แล้ว
ในวันนั้นก็มีการจับกุมได้อาวุธสงคราม หลาย ชนิดนะครับ จากนั้นได้มีการสอบสวน ขยายผลนะครับ จนกระทั่งมีการจับกุมมีการสอบสวน ขยายผลนะครับ จนกระทั่งมีการจับกุมนายอภิชาติพวงเพชร หรืออัคคีเนี่ยนะครับ นายอภิชาติพวงเพชรได้ ให้การ ซัดทอดว่าอาวุธสงคราม ที่มีการรับช่วงมา เป็นทั้งระเบิด RGB5 แล้วก็ปืนอาก้านะครับ ได้นำมาแจกจ่าย นะครับนำมาแจกจ่าย ให้กับนายกฤษดาชัยทานะครับ แล้วก็ ผู้ต้องหาตรงนี้คือนายณัฐกร ณัฐพันธ์สุรางล้านะครับ แล้วก็ ผู้ต้องหาซึ่งเราจะต้องออกหมายจับต่อไปอีก2คนรวมทั้งนายเจริญ พรหมชาตินะครับ คือเป็นคนเอาอาวุธมาแจกจ่าย เป็นคนร่วมเขาเรียกว่าร่วมขบวนการดีกว่าแต่แบ่งหน้าที่กันทำอัคคีไปรับระเบิดมาก็มาแจกจ่ายให้พวกนี้พวกนี้รับมาเสร็จก็นำไปก่อเหตุคนนึงอาจจะไปที่หนึ่งคนนึงอาจจะไปอีกที่หนึ่งมันจึงมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจำนวนมาก